อยากมีกินมีใช้แบบไม่รู้หมด ต้องบูชาพระสีวลี พระอรหันต์ผู้เป็นเลิศ ด้านโชคลาภ ตั้งนะโมสามจบ แล้วนึกถึงภาพพระสีวลี ปางธุดงค์แบกกลด แล้วสวดบูชาดังนี้ สีวลี จะ มหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโห ปัจจยทิมหิ สีวลี จะ มหาเถโร ลาภะลาโภ ภวันตุเม ขออานิสงส์นี้จงดลบันดาลให้ ข้าพเจ้ามีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ไปไหนก็มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู ทำอะไรก็มีแต่ความราบรื่น ไม่อด ไม่อยาก ไม่ยาก ไม่จน ขอให้วันนี้เงินทองไหลมาเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหยุดไหล